สวัสดีครับต้น เค โอ นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวจริงเสียงจริงที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเดินทางมาจากกรุงเทพครับลูกค้าทานแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปชมกันครับสวัสดีครับคุณป้าคุณลุงครับผมผมต้น เค โอ นะครับขออนุญาตวันนี้มารบกวนสัมภาษณ์นิดนึงนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมต้น เค โอ นะครับได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้ใช้ เค โอ ตัวจริงเสียงจริงอีกท่านหนึ่งที่จังหวัดโคราชนะครับแล้วท่านก็ได้แนะนำให้คุณพี่ผู้ชายทานด้วยขออนุญาตคุณคุณป้านิดนึงคุณป้าแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อพจนาค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบสาม
ครับตอนนี้ทำประกอบอาชีพอะไรครับผม
ทำอาชีพเสริมสวยค่ะ
ถามสวยแล้วเห็นบอกว่าทำเกี่ยวกับ
ทำอาหารด้วยค่ะ
ทำสองอย่างเลยนะครับต้องก็ก็ต้องใช้เวลาทำงานแตกต่างเหมือนกันนะครับพักผ่อนเยอะไหมครับบางแต่ละวัน
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็ทำปกตินี่แหละ
ครับ
ไม่ซีเรียสค่ะ
เห็นบอกอ่าแนะนำให้พี่ผู้ชายทานด้วยพี่ผู้ชายแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมธวัชเพชรประยูรนะฮะ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีฮะ
อ่าตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรครับ
ก็ผมรับบำนาญครับ
รับบำนาญอยู่รับราชการ
รับราชการ
ครับรับราชการ
อยู่
แต่ว่าตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ
เกษียณแล้วนะครับ
เกษียณแล้วฮะเกษียณแล้ว
ครับตอนเริ่มแรกเนี่ยคุณป้าก็ได้เริ่มทานก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าก่อนที่จะมาทาน เค โอ คุณป้ามีอาการยังไงครับ
เวียน เวียนศีรษะและบ้านหมุน
แล้วหลังจากที่มีอาการเนี่ยทำงานได้ปกติไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ตื่นเช้า
<laughs> นอน
ตื่นเช้ามานอนนอนอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ครับผมแล้วมาเจอได้มาเจอ เค โอ ได้ยังไงครับผม
นอน นอนดูไอ้โทรศัพท์
นอนดูโทรศัพท์
พอ พอเคลียร์ขึ้นมาแล้วเขาก็ขึ้น
ขึ้น
มีรูปที่เขาโฆษณายา
ครับ ครับเป็นผลิตภัณฑ์
ว่า
เค โอ นะครับ
ผลิตภัณฑ์ เค โอ
แล้วทำทำยังไงถึงได้ตัดสินใจทานเริ่มทาน เค โอ ครับ
ก็เลยจดเบอร์โทรค่ะ
จดเบอร์โทร
ค่ะ
แล้วโทรไปสั่งตอนแรก
แล้วก็ โทรไปหาคนคุณพัด
ครับคุณพัฒนะครับ
เค โอ ค่ะ
พัฒ เค โอ ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วตอนแรกเนี่ยสั่งไปกี่กล่องครับ
ตอนแรกว่าจะสั่งสอง ตอนนี้คุณบอกว่าทานคุณป้าทานกล่องเดียวก่อนเถอะ ลองทานกล่องเดียวก่อนตอนแรก
ครับเริ่มทานกล่องกล่องกล่องแรกนี่ทานทานยังไงครับ
ก็ทานวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้า
วันหลังวันอาหารเช้า
ค่ะ
ทานทุกวันเลยต่อเนื่อง
ทุกวันค่ะ
กี่วันครับรู้รู้สึกที่ว่าอาการ
ประมาณ สามสี่ วันน่ะ
สามสิบวันแล้วเป็นยังไงครับ
ก็เหมือนปกติเลย
หืม เป็นปกติเลยเหมือนกับ
แต่หลวงพ่อนั้นหกเม็ดแต่ของอันนี้ของได้ประมาณสี่เม็ด
สี่เม็ดอาการเป็นยังไงครับหลังจากทานแล้ว
ทานแล้วดีค่ะ
ทานแล้วดี
ไม่ ไม่เวียนไม่หมุนอะไรเลย
อาอาการ เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะครับ
ค่ะแล้วหัวใจอะไรเงี้ยปกติค่ะ
โรคหัวใจ ก็เป็นปกติแล้วหลังจากที่เราทานแล้วอาการดีขึ้นเนี่ยได้แนะนำคนอื่นไหมครับ
แนะนำค่ะแนะนำน้องกับ
ครับ
พี่สาว
พี่สาวและคุณพี่
แล้วก็แฟน
พี่ผู้ชาย
ค่ะ
แล้วคุณพี่ผู้ชายทานทานทานพร้อมกันเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะเขาทานทีหลัง
ไม่ฮะทานทีหลังครับ
คุณพี่ผู้ชายมีก่อนนะก่อนที่จะทาน เค โอ มีอาการยังไงครับ
คือวิงเวียนศีรษะฮะแล้วก็ตะคริวกินขา
แล้วก็ ตะคริวกินขา
ครับ ก็มาทานยานี้สัก สามสี่เม็ดก็เริ่มอาการดี
สามสิบเม็ดทานวันละกี่เม็ดครับ
วันละหนึ่งเม็ดฮะหลังอาหารเช้า
ทานหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดทานไปกี่วันครับที่อาการดีขึ้น
ครับ สามวันหรือสี่วันเนี่ย
สามสามวันเนี่ยอาการดีขึ้น
ฮะอาการดีขึ้นเลย
ครับ แล้ว
เราก็เออดี
แล้วหลังจากนั้นก็ทานต่อเนื่อง
ทานตลอดต่อเนื่องตลอดเลย
ก็สั่งซื้อตลอด
ทานต่อเนื่อง
แล้วหลังจากทานก็อาการดีขึ้นก็เลยเลยสั่งทานต่อเนื่องมา
ครับ ใช่ฮะ
ทานต่อเนื่องมานานไหมครับ
ก็ ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ
เกือบเดือนแล้วอาการเป็นยังไงครับหลังที่จากทานแล้ว
ดีขึ้นมากครับดีขึ้นมากครับ
จากที่เคยมีอาการ
ครับอ่าชามือชาเท้าชาเท้าชา
แล้วชา
ก็ไม่ชาแล้วครับ
ครับตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ครับไม่เป็นแล้วครับ
ครับแล้วคิด
เพื่อนเขาก็ทักว่าหน้าตามึงอะสดใสขึ้น
หน้าตาสดใสขึ้นขนาดเพื่อนเห็นชัดเจน
เลือดอะตอนแรกหน้าเขาดำไง
อ๋อ
ดำ
แล้วตอนนี้
พอทานอันนี้ไปดูเนี่ย
ดูครับหน้าผ่องใสขึ้นนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็คิดว่าถ้าถ้าทานดีอย่างนี้จะบอกต่อคนอื่นไหมครับ
ครับผมก็ต้องบอกเพื่อนๆต่อ
บอก
นะครับ
จะได้ หายทุกโศกโรคภัยที่
ครับ ราคาขนาดนี้ เค โอ เนี่ยคิดว่าแพงไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่แพงครับไม่แพงครับ
เซ็ต พอดีกำลังพอดีเลย
ไม่แพงพอดี กำลังดีครับ
แต่ถ้าแล้วแต่ลูก
พอดี
<laughs> แล้วแต่บริษัทจะลดไหม
แล้วเราคิดว่าราคาขนาดนี้มันคุ้มมันคุ้มกับที่เราทานไหมครับ
คุ้มครับคุ้มคุ้มค่าเลยครับ
คุ้มค่ะ
อืม
คุ้มค่าเลยนะ
ครับ
ครับคุ้มค่ามากๆครับ
ถ้าถ้ามีคะแนนเต็มสิบให้สำหรับ เค โอ ที่เริ่มทานมาแล้วเนี่ยจะให้คะแนนเท่าไหร่ดีครับ
สิบเต็มเลยครับเต็มสิบเลยครับ
ไม่คุณพี่นะครับ
เต็มสิบครับ
สิบค่ะ
เต็มสิบครับ
เต็มสิบเต็มสิบคะแนนเลยนะครับ
ค่ะ
ครับต้องขอบพระคุณ เค โอ มากๆครับ ครับต้องขอบพระคุณมากๆครับที่ทำให้กับผม
ต้องขอบ
หายจากโรค ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ครับ ครับยินดีด้วยครับก็จะได้เป็นวิทยาวิทยาทานวิทยาทานสำหรับคนที่มีอาการ
ครับ ครับ ใช่ใช่ ที่อเมริกันแบบเดียวกัน
ใช่ครับเป็นอาการที่
นะ ใช่
เส้นเลือดตีบแตกตันนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าปล่อยให้สายเกินแก้ครับผลิตภัณฑ์ เค โอ ครับสำหรับท่านที่ติดตามชมช่อง How Care Channel ได้สอบถามมานะครับว่า ผลิตภัณฑ์ที่เรามาสัมภาษณ์ เค โอ เนี่ยสำหรับลูกค้าเนี่ยเป็นหน้าม้าหรือเปล่าผมก็จะให้ทางคุณพี่เนี่ยตอบเลยครับคุณพี่เป็นหน้าม้ามาสัมภาษณ์หรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
คุณพี่ใช่หน้าม้าหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ครับผมเป็นผู้ทานจริงเสียง
ครับ
ทาน
ครับ
จริง
จริงค่ะ
ผู้ผู้ทานจริง
เห็นผลจริงนะครับ
ฮะและหายจริง
หายจริงครับผมสำหรับท่านที่กังวลว่าเอ๊ะไปจ้างเข้ามาหรือเปล่าเพื่อโฆษณาสินสินค้า
ใช่
เค โอ เนี่ย ทางลูกค้าได้ตอบแล้วนะครับว่าไม่ได้เป็นหน้าม้าแล้วก็เป็นผู้ใช้จริงตัวจริงเสียงจริงเห็นผลจริงสำหรับผู้ที่มีอาการ เกี่ยวกับเส้นเลือดตีบแตกตันนะครับครับ เค โอ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาแล้วกว่า สิบ ปีมีฮาลาลออยสกัดจากธรรมชาติเข้มข้น ไม่มีผลข้างเคียงนะครับสำหรับผู้ที่ทานก็จะมีอาการดีขึ้นตามลำดับสำหรับท่านที่มีอาการเส้นเลือดตีบแตกตันนะครับให้มั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ สามารถช่วยฟื้นฟูอาการของท่านได้สำหรับท่านที่สนใจนะครับตอนนี้ก็สามารถโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านที่โทรมานะครับ สำหรับวันนี้ผมต้น เค โอ ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ